6:15นะครับยังเหลืออีกประมาณ3คนนะครับผมเดี๋ยวผมมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกันนะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยวันนี้ทางช่อง 9 นะครับผมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมเริ่มคู่แรกบ่าย3โมงตรงแล้วก็รอบหลังนะครับอีก4คู่หลังนะครับทาง YouTube Channel ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับผมก็เข้ามาดูเข้ามาเชียร์กันได้นะครับผมวันนี้8คู่ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์น่าสนุกเลยเปิดหัวด้วยสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับ117ปอนด์มาลดไป 0.1 เจอกับหยกดำสทเหยี่ยวบางแสน117ปอนด์ก็มาสบายนะครับผมคู่นี้หยกดำไม่เคยมาชกในเมืองกรุงเลยเตะขาต่อยหมัดมวยกระเหรี่ยงนะครับสมิงเดชนี่ก็เป็นมวยดาวรุ่งนะครับผมก็อยู่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วตามสไตล์นักเรียนนะครับผมก็ต้นๆผมว่าน่าลุ้นหยกดำไปก่อนเตะขาต่อยหมัดสไตล์เชิงไม่สนชนอย่างเดียวอยู่แล้ว ลุ้นนับน็อกได้เลยส่วนคู่ที่2ก้าพยัคฆ์ที่เด็ก99นะครับก็ได้ชกต่อเนื่องลดปอนด์.5ไม่มีปัญหาสั่งลบทอไกรเนตรหายไปตั้งแต่ปีใหม่มาลดปอนด์.7ก็ตอนนี้เหลือ 0.3 ไม่น่ามีปัญหาลดไวเหมือนกันนะครับผมก็สั่งลบก็ได้ยาวกว่าหน่อยกล้าลบไอ้กล้าพยัคฆ์ได้หนานะครับผมคู่นี้ผมชอบไปที่กล้าพยัคฆ์ต้นๆมีลุ้นเตะขาต่อยหมัดนับน็อกไปก่อนนะครับไฟที่แล้วมีบทเรียนมาแล้วไฟนี้น่าจะแก้ตัวได้นะครับผมส่วนคู่ที่3เทพมังกรพักยก TH นะครับลดไปปอนด์.4นะครับพญาครุฑวันของโอม MBK นะครับผมก็มาพอดี116ปอนด์นะครับผมก็พญาครุฑเมื่อกี้ผมก็คุยกันมาบอกว่า15ไฟหลังนี่ผมยังไม่เคยเห็นยก5เลยชนะน็อกไป12แพ้น็อกไป3โอ้โหแล้วฟอร์มปีนี้นี่ถือว่าดุมากน็อกมารวดเลยนะครับผมก็ดูว่าสภาพร่างกายแล้วก็อาวุธหนักแรงคมกว่าของพญาครุฑผมมองว่าได้ลุ้นได้เชียร์กว่าต้นๆผมว่าน่าเข้าพญาครุฑไปก่อนนะครับส่วนคู่เอกอนุวัฒน์ VK เขาใหญ่มา 118.5 ลดไป 0.5 นะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตมา 119.1 ลดไป 0.1 นะครับอนุวัฒน์มาต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับด้วยกระดูกประสบการณ์นะครับแต่วันนี้รูปร่างเพชรทวีศักดิ์ถือว่าได้ลอยกว่าหน่อยหนึ่งแล้วก็ดูว่าฟอร์มช่วงหลังกำลังดีกำลังสดเลยถึงแม้ว่าล่าสุดอนุวัฒน์จะน็อกเจ้ายอดกตัญญูมาแต่ผมมองว่าทางมวยวันนี้เพชรทวีศักดิ์ไม่เสียเปรียบเลยมองว่าถ้าเป็นรองหน้ารองเพชรทวีศักดิ์ไว้ออกตัวดีกว่านะ1ปอนด์วันนี้น่าจะมีผลส่วนรอบหลังไปเร็วๆครับใจเพชรชาญชัยมวยไทยครับเป็นมวยเหนือเช่นเดียวกันเจอกับเพชรแดงวันของโอม MBK ครับก็ทีมงานที่99พามาเช่นเดียวกันนะครับใจเพชรก็มากับทีมงานของเทพมังกรนะครับ CMA Academy นะครับผมก็ดูแล้วคู่นี้น่าจะแลกเดือดกันสนุกแน่นอนเตะขาต่อยหมัดตุ๊บตับตุ๊บตับคู่นี้น่าจะลุ้นต่ำอีกคู่หนึ่งแต่ใจผมนะผมเชียร์เพชรแดงเชียร์ความเป็นมวยดีกว่าส่วนโค้ชสามผู้พันม่วงนะครับมาสูตรลด 0.8 นะครับมเหสวนลด 0.9 นะครับลดชุดเดียวผ่านทั้งคู่นะครับผมคู่นี้เหลี่ยมตัวจะอยู่ที่ทางด้านมเหสวนนะครับความหนักแรงลูกบู๊จะอยู่ที่โค้ชสารนะครับคู่นี้ผมว่าน่าลุ้นมเหสวนนะครับไม่โดนหมัดโดน2นี่ลุ้นวงในลุ้นเข่าในนะลุ้นเหลี่ยมไปปลายดีกว่า ส่วนคู่รองนะครับรอบหลังนะครับเสือบอลบูมเด็กเซียนลด 2.4 ลดเยอะที่สุดในรายการเลยเจอกับซุปเปอร์บอล VK เขาใหญ่มา 106 ปอนด์พอดีตอนเช้านะครับซุปเปอร์บอลก็มาทีมงานเดียวกับอนุวัฒน์ทีมงานนะครับเดียวกับทางด้านมเหสวนนะครับผมทีมงานสิงห์สิบศิษย์หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองนั่นเองนะครับก็ดูว่ากำลังสดกำลังแรงช่วงหลังซุปเปอร์บอลชกไปชกมามีแผ่วมียุบให้เห็นไปปลายวันนี้มาลดเยอะมีโอกาสไม่ฟื้นนะครับผมใจผมชอบซุปเปอร์บอลดีกว่า ส่วนคู่เอกรอบหลังนะครับ บิลาดินแสงมรกตนะครับมาลด 0.3 นะครับเจอกับเผด็จศึกออโต้อาร์วันหรือว่าเผด็จศึกลูกสวนนะครับมา 123 พอดีเผด็จศึกได้ใหญ่นะครับบิลาดินได้เล็กกว่าแต่ได้เก๋าได้เหลี่ยมตัวดีกว่าแล้วคุยกับเผด็จศึกมาแล้วมองว่าวันนี้ไม่มั่วไม่แลกแน่นอนนะครับอาศัยฝีมือดักเตะดักถีบดูยาวกว่า มองว่าถ้าไม่แลกเนี่ยยังไงทางมวยเผด็จศึกก็น่าจะดีกว่าฝากไว้8ตัววันนี้นะครับหยกดำกล้าพยัคฆ์ พญาครุฑเพชรทวีศักดิ์เพชรแดงมเหสวนซุปเปอร์บอลเผด็จศึกโอ้โหรอบหลังน้ำเงินลวดนะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมใครอยากได้ข้อมูลหน้าตาชั่งตอนเช้าดีๆก็กดไลค์กดแชร์เพจไว้นะครับทางเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel Muaythai2000 search ง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตี 5นะครับทางเพจ Muaythai2000 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ